พบกับแท้งสามร้อยนะครับผมจาก Great Wall Motor ชอยละวันนครปฐมนะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปเลย ตัว Ultra นะครับผมราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ครับผม ด้านหน้านะครับผมกระจังหน้านะครับ เป็นการตกแต่งด้วยสีดำ piano black ตัดเนาะแล้วก็ไฟจะเป็นวงกลมครับผมตรงนี้ เส้นตรงตรงนี้จะไฟเป็นไฟ daytime running lamp ระบบไฟหน้านี่คือครบพร้อมเลยทั้งการปรับสูงต่ำอัตโนมัติ พร้อมกับตัวปรับขึ้นลงอัตโนมัติด้วยนะครับผม พร้อมกับมีระบบตัวไฟหน้าที่เป็น Welcome Home ด้วยนะ ถึงบ้านแล้วเราดับรถปุ๊บไฟก็คือจะส่องสว่างด้านหน้าให้เราเดินเข้าบ้านได้ครับผม ล้อเป็นล้ออลลอยขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะครับผมมาพร้อมกับยางออฟโรดเลย การขึ้นรถก็จะเป็นตัวเบ้ามือเปิดแบบนี้เลย ที่เป็นตัวดำด้านนะครับ
เป็น smart keyless ด้วยใช่ไหมครับ
เป็น smart keyless ด้วย บันไดข้างก็พร้อมขึ้นลงสบายๆเลย ขึ้นมาที่ด้านในของตัวรถนะครับผม บอกก่อนว่าโหมดการขับขี่ของตัวนี้สามารถถ้าโหมดบนท้องถนนปกติเนี่ยมีถึง สาม โหมดด้วยกันก็คือ Eco Normal เนาะแล้วก็เป็น Sport ในส่วนของโหมด Off Road จะมี สี่ โหมดด้วยกันเป็นพื้นหิมะ
อ่า
พื้นโคลน พื้นทราย และก็เป็น four road ที่เป็นการลุยวิบากสำหรับหน้าจอนะครับ แสดงผลตรงนี้เป็นขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วเลย ตัวเครื่องยนต์เมื่อกี้เราลืมไปเนาะเครื่องยนต์เนี่ยกำลังแรงม้าสูงสุดเฉพาะเครื่องยนต์เนี่ยอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบสี่ แรงม้า และกำลังมอเตอร์ไฟฟ้าสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยหก แรงม้าเลย ตัว
หมายถึงรวมกันใช่ปะ
ใช่ครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี มาพร้อมกับระบบเทอร์โบแปรผันคู่
อืม
ไม่ต้องกังวลเลยว่านั่งเต็มคันลุยวิบากจะขับไม่ได้
อ่า
แรงมาเต็มๆแน่นอนครับผม
ชันชันนี่สบายเลยใช่ไหม
สบายเลยฮะ
รถไม่หนักแน่นอน
ขึ้นมาด้านในตัวรถนิดนึงครับ ดูตรงนี้เป็นไง
อืม
เกียร์แบบคันโยกตัวนี้
อย่างกับเครื่องบินนะ
ก็จะมีถ้าเกิดสมมติเป็นเกียร์ P เราก็ใช้กดตรงนี้ ถ้าเป็นตัว Ultra ครับ สิ่งที่แตกต่างที่ได้เข้ามาตรงนี้ก็คือจะได้ซันรูฟเข้ามาด้านบน มีแท่น wireless charger ที่หน้าคอนโซล แต่ตรงกลางตรงนี้เหมือนกันนะ เบาะเป็นสีดำเหมือนกัน
อือหือ
นี่ครับ สามารถผลักการเก็บของนี้ออกไปได้
ว้าว
วางแก้วน้ำสบายๆเลย
อ่า
ถ้าถามของดีไซน์ตัวรถตัวนี้ลูกค้าจะสนใจในเรื่องนี้อย่างหนึ่งคือเนี่ยความแน่นหนึ่งก่อนความแน่นของตัวรถ ลุยน้ำได้แค่ไหน ลุยน้ำได้ถึง เจ็ดสิบเซนติเมตรเลยครับเมื่อสักครู่ผมโดนปุ่มนี้รถล็อกไปแล้วเห็นไหมฮะไฟติดเมื่อกี้นี้เรามาดูที่กุญแจก่อนดีกว่า
นี่
ฮะ
นะครับ
เป็นโลโก้ของแท้งเลยโดยตรง ด้านหลังก็วางมาด้วยยางอะไหล่อันใหญ่ๆด้านหลังนี้เลย ประตูจะเป็นการเปิดปิดด้านนี้ ใช้การใช้ถ้าเกิดรถล็อกอะครับเราสามารถใช้การปุ่มกดตรงนี้ หรือว่าในล็อกรถหรือปลดล็อกประตูท้ายตรงนี้ได้ กุญแจอยู่กับตัวนะครับตรงนี้ การเก็บของกว้างขวาง
นี
นี่
่ อันนี้จะเป็นแบตเตอรี่ปะ
ใช่ครับตัวนี้เป็นตัวแบตเตอรี่เนาะอยู่ด้านหลังตัวนี้ไม่ต้องกลัวเรื่องน้ำท่วมเลยหรือถ้าเกิดสมมุติน้ำเข้าไปจนถึงตรงนี้เราเอาไปลุยวิบากมาจริงๆไม่ต้องกังวลครับแบตสามารถลุยน้ำได้การซีลแบตทุกอย่างทำมาดีมากๆลำโพงภายในตัวรถ แปดตำแหน่งเป็นลำโพง Infinity พร้อมกับซับวูเฟอร์ด้วยกัน สุดยอดไหมฮะ
อืม
โช้คนี่
เกินเลยใช่ปะ
โช้คนี่เป็นโช้คล็อกด้วยนะ ไม่ต้องกลัวว่าประตูจะไหล เราเปิดเท่าไหร่เขาจะค้างอยู่เท่านั้น นี่ฮะ
อ๋อ
ปิด
โอเค
นี่ฮะโห ความแน่นของตัวรถ ปึ๊กๆเลยนะมาประตูหลังกันบ้างดีกว่าครับผม นี่ ภายในกว้างขวางสะดวกสบาย ห้าคนนี้นั่งได้เต็มๆเลยดีไซน์ประตูดูความเรียบหรูของเขาเจ้าแท้งสามร้อยคันนี้ ครับผม โห
หล่อจ้า
หล่อกว่ารถกับผมนี่แหละฮะ บันได ทนทานไหมนะฮะนี่ ดูเสียง แน่นมาก เดี๋ยวจิพามาดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันดีกว่า
ดูได้เลย
วิธีเปิดเข้ามาดูด้านนี้เลยครับผม มา ตัวนี้เนาะสลักดึงฝากระโปรงจะเป็นแบบนี้ ดึงหนึ่งครั้งตัวนี้มันจะเด้งขึ้นมาจากปลดล็อกแล้วถ้าเราดึงอีกหนึ่งครั้ง ด้านหน้าเราจะสามารถยกขึ้นได้
โดยที่เราไม่ต้องไปกดล็อกข้างหน้าใช่ไหม
ใช่ครับ เพราะว่าเรามีเป็นโช้คเปิดมือเดียวสบายๆเลยนี่ผมใช้เปิดแค่สองนิ้วแล้วนะ <laughs> เราเข้าไปดูห้องเครื่องกันดีกว่าครับนี่
เครื่องยนต์เท่าไหร่นะสองพันเทอร์โบ
สองพันเทอร์โบ
อืมเครื่องยนต์ห่าง
แน่น
ห่างน่าสังเกตว่าเครื่องยนต์จะอยู่ลึกๆกันโดนชนนะ
ๆใช่ ใช่ครับ
จะได้ไม่เกิดความเสียหายง่าย
แล้วก็ซีลยางด้วยครับซีลยางด้านบน
ๆอ่า
มิดชิดในเรื่องของการกันน้ำมากๆเพราะว่าพอเราปิดตรงนี้แล้วครับตรงนี้มันจะแน่นมาก
อ่าฮะ
ครับผม
ตัวนี้ก็จะเป็นกันซับเสียง
ใช่ของห้องเครื่องยนต์ความร้อนด้วยครับเสียงด้วย โอ้โห แน่นจัด เมื่อกี้เราเลยตรงนี้ไปเนาะผมข้ามตรงนี้ไปกลับมาในส่วนตรงนี้นิดนึงถังน้ำมันครับผมเข้ามาดู
ทำไม
เป็นเครื่องยนต์เบนซินเติมได้สูงสุดถึง ยี่สิบ ความจุของถังน้ำมันเห็นรถอย่างนี้นะครับขนาดไม่ใหญ่มากเนาะตัวนี้ ถังน้ำมันจุน้ำมันได้ถึงเจ็ดสิบห้าลิตร คิดดู เจ็ดสิบห้าลิตร เต็มถัง
ไม่ต้องไปห่วงเรื่องปั๊มในป่าเลยใช่ไหม
ไม่ต้องกังวลเรื่องปั๊มในป่าเลยที่ขับรถขึ้นเขาเขาหนึ่งอ่ะแล้วลงอีกเขาหนึ่งอ่ะน้ำมันยังไม่หมดเลยครับผม มีอะไรอีกนะ
เดี๋ยวนะเติมสูงสุดได้ที่
ความพิเศษ
E ยี่สิบก็แสดงว่าก็ไม่จำเป็นต้องเติมเก้าสิบห้าเลยแล้ว
ใช่ ใช่ไม่จำเป็นต้องเติมก็ห้าก็ได้ เห็นดีไซน์ของแอร์พวกนี้เนาะ มีระบบกรองอากาศฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วย
อย่าเด้อไม่ต้องซื้อเครื่องฟอกอากาศแล้ว
ครับผม บ้าลูกค้าหลายๆคนจะชอบซื้อเครื่องฟอกอากาศภายในรถใช่ไหมฮะ
มีในตัว ก็ใช่ไง
อันนี้เขากรองอากาศ พี เอ็ม สองจุดห้า เข้ามาให้ห้องห้องโดยสารเลย เรียกได้ว่าจังหนักมาก เนี่ยครับ Great Wall Motor ชอยวันนครปฐมยังมีรถพร้อมส่งมอบอยู่นะ เข้ามาดูกันได้ครับผม